เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุก จะพามารู้จักกับวิธีการใช้เชื้อราเขียวเมตาไรเซียมค่ะ
ค่ะเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมนะคะก็เป็นเชื้อที่มีความสำคัญนะคะก็คือใช้ในการควบคุมด้วงแรดนะคะซึ่งเป็นศัตรูของมะพร้าวแล้วก็พืชตระกูลปาล์มนะคะซึ่งโดยปกติจะแนะนำเกษตรกรนะคะให้ทำเป็นกองกับดักล่อให้แมลงเนี่ยมาวางไข่ที่ในกองที่เราจัดเอาไว้นะคะขนาดกองก็ประมาณเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะคะสูงประมาณห้าสิบเซนนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะก็จะเป็นพวกมะพร้าวสับนะคะปุ๋ยคอกผสมกันอัตราส่วนมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกประมาณครึ่งส่วน ศูนย์จุดห้า นะคะผสมคลุกให้ทั่วค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะคะด้วงเนี่ยค่ะจะมาลงมาวางไข่ที่ในกองนะคะเราก็จะใช้เชื้อเมตาไรเซียมนะคะในการควบคุมก็คือเอาไปโรยในกองกับดักนี้ใช้อัตรา สี่ร้อย กรัมนะคะต่อกองพื้นที่ของเกษตรกรถ้ามีไม่มากนะคะไร่สองไร่นี่อาจจะทำกองไว้หนึ่งกองหรือสองกองคือแล้วแต่ความเหมาะสม
สัปดาห์หน้ามาพบกับชีวภัณฑ์ที่ทางกรมวิชาการเกษตรจะนำมาช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงเกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก